อัดดีนุนนาซีฮะเข้าเวลามักริบ 18:31 น.ของวันศุกร์ที่ 10 เดือนเมษายนพุทธศักราช 2563 คริสตศักราช 2020 ปฏิทินอิสลามวันนี้เดือนก็จะเล็กลงอ่ะ เป็นวันเสาร์ที่ 18 เดือนชะบาน ฮิจเราะห์ศักราช 1441 ก็คงเหลืออีก 11 หรือ 12 วันเท่านั้นละมั้งนะฮะ จะถึงรอมฎอนนะแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียว นะเพราะว่าพอสิ้นชะบานก็เข้ารอมฎอนเป็นเดือนที่ 9นะชะบานเป็นเดือนที่ 8 รอยับเป็นเดือนที่ 7 ก็แล้วไง โลกเราเนี่ยเจริญนะ เทคโนโลยีทุกด้านเจริญไปหมด ส่งอาหารส่งของนี่คนไม่ต้องไปใช้โดรนไปส่ง แหมคำนวณพิกัดส่งถึงที่ เป็นยังไง เห็นไหม รถไม่ต้องมีคนขับมันไปของมันได้ เห็นยัง แต่เมื่อก่อนเราเล่นเรือบังคับนะ เรือบังคับรถบังคับเนี่ย ถ้ามีอย่างสมัยก่อนเนี่ยใครมีตังซื้อมานะ หมอฟัดลงเบ็ดอยู่กำลังทงเบ็ดอยู่เนี่ย จับผีนั่งใส่เรือบังคับไปสักตัวหนึ่งผีไอ้การ์ตูนน่ะ ที่มีไฟวับแวบแลบลิ้นแผลบๆอะไรนะ แล้วก็บังคับเรือเนี่ยไปทำเสียงอะไรให้มันน่ากลัวข้างๆเรือหมอฟัดที่กำลังปักเบ็ดอยู่ตอนทุ่มสองทุ่มอะไรเนี่ย กำลังเกี่ยวเหยื่อเนี่ยนะ กูว่าหมอฟัดเนี่ยเรือล่ม ไม่เคยเห็นไง นะสมัยก่อนเนี่ยซื้อหลอดไฟแล้วก็เอากระดาษสีหุ้ม เอามาแปะไว้ที่ลูกตาใช้ถ่านไว้ที่หน้าอก เปิดให้มันดูนะให้มันดูน่ากลัวว่ากูเป็นผี โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถาม หน้ากากสารพัดยี่ห้อจะทำผีรูปไหนอ่ะ เนี่ยความเจริญบนโลกนี้นะ เทคโนโลยีเข้ามาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างการอะไรอะไรมันโอ้โห นะตะแลบแก๊บชั้นหนึ่งไปหมดพูดง่ายๆแจ๋วสุดยอด สมัยก่อนเนี่ยเขียนจดหมายกว่าจะตอบกันได้โอ้โห เป็นเดือน นะเรียกว่าส่งทางมิตรเขาเรียกเป็นมิตรแล้ววิทยุเขาก็เป็นสื่อออกอากาศให้ภาค AM นะเป็นมิตรเป็นแฟนกันทางจดหมาย เดี๋ยวนี้มึงตั้งเพจตั้งกลุ่มขึ้นมากลุ่มสาวโสดโอ้โหเข้าไปผู้ชายก็เข้าได้อะ <laughs> กลุ่มสาวโสดเขาชอบเสือจะได้จีบ ในกลุ่มแม่ไม้อะไรต่ออะไรมีหมดแหละใน อะไรในเฟซในไลน์อะไรเนี่ยพวกเนี้ย แล้วก็คุยกันใน inbox ในกล่องแชทเนี่ยนะ คุยกันนู่นนี่คุยกันสารพัด นะรู้จักกันคุยกันเหมือนเพื่อนสนิทแต่หน้าไม่เคยเห็น เพราะมันไม่เคยเอารูปมาให้เราดูเอามาให้ดูก็ยังเชื่อไม่ได้ให้นี่มึงหรือเปล่าวะเนี่ยนะมันโลกแห่งการหลอกลวง เอาละสนุกกันกำลังเพลินๆดี นะเทคโนโลยีกำลังไปได้แจ๋วรถหรู ไอ้นู่นมาหรูไอ้นี่มาหรูบริษัทเจ๊งโควิดมาไม่เหลือพังทลาย พังทลายมาลายสิ้นระดับ international ระดับโลก เกิดปัญหาขึ้นมาวุ่นวายไปหมด คนออกจากบ้านไม่ได้ไม่ต้องทำมาหากิน กูก็ลงเฟซบุ๊กด่ารัฐบาลนะ ด่ากันโอ้โหเยอะแยะไปหมด แล้วทำยังไงล่ะ ถ้าออกมามั่วกันมากๆคนป่วยมันเยอะถามว่าโรงพยาบาลน่ะมันรับไม่ไหวหรอก มันรับไม่ไหวมันก็ต้องนอนแห้งตายอยู่ข้างถนนน่ะสิ เอาละในหลักของอิสลามเนี่ยตราบใดที่ฟ้ายังหลั่งฝนเนี่ยอัลลอฮ์ให้ฝนหลั่งลงมาจากฟ้าเพื่อชุบชีวิตบนผืนแผ่นดินนี่กุรอานว่าไว้ ชุบชีวิตบนผืนแผ่นดินเนี่ยทั้ง พืชและก็สัตว์จะได้มีกิน และรวมทั้งคนด้วย แต่ถ้าฝนมันไม่ตกทั่วโลกเนี่ยถามว่าไอ้เทคโนโลยีจะเอาน้ำทะเลมากลั่นเนี่ย มันจะปลูกพืชเลี้ยงคนบนโลกนี้ได้หมดไหม ฮะ ตายเป็นเบื่อไอ้พืชน้ำทะเลกับพืชน้ำฝนเนี่ยถามว่าอะไรมันจะให้ผลดีกว่า ไม่ใช่ง่ายๆนะ อัลลอฮ์ทดสอบแค่โควิดเนี่ยโอ้โห ด่ากันกระเจิงเหมือนกัน นะแชรอนโพสไปก็โอ้โห ด่ามุสลิม มุสลิมนี่แพร่เชื้อ ไปยามาอัตตับลีก ก็จริงอย่างว่าและท้ายามาอัตตับลีกท้าโควิดอยู่ที่ไหน ไวรัสอยู่ที่ไหนเราจะไปละหมาดยามาอะที่นั่น แม่มันก็อวดเก่งนะนบีเขาบอกอย่าเข้าไปหาโรค นะโรคเนี่ยให้เก็บตัวให้กลัวโรคมันก็กลัวสิงโต มันจะขย้ำเอาเพราะโรคระบาดเนี่ย มันตายสถานเดียว มันไม่ใช่ปวดหัวตัวร่อนนอนจับไข่เป็นไข้วัดมันไม่ใช่แบบนั้น ผู้ปกครองเขียนจดหมายมาลาครู ลูกดิฉัน นะไม่สบาย ปวดหัวตัวร่อนนอนจับไข่ จับก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็หาย นี่แหละนะ ใครจะไปคิดว่าวันพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานไม่รู้หรอกเราไม่รู้ พรุ่งนี้จะแผ่นดินถล่มเนื้อที่ 80,000 ไร่ก็จะไปรู้ได้ไงอยู่ดีมันจมไปหมดนะทั้งบ้านทั้งรถทั้งถนนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ นะ ก็เพราะเราเป็นผู้ถูกสร้างอำนาจอยู่ที่ผู้สร้าง แล้วก็พูดกันไปไม่สำนึกหรอกไอ้โควิดมาก็แทนที่จะนึกถึงพระเจ้านึกถึงอัลลอฮ์กันเนี่ย มาเถียงมาทะเลาะกันกูยังไม่ได้ตังค์มึงได้แล้วแจกไม่ทั่วถึงอะไรด่ารัฐบาลอะไรกันเนี่ย ก็นี่มนุษย์เพียงอยู่บนโลกไม่กี่ปีแต่ว่าละสุข สุขีสุขโขสโมสรเนี่ยมันเฮฮากันโอ้โหสุดๆนะขับรถเมาก็บอกไม่เมามึงกูมาว่ากูเมาได้ไงวะอะไรเงี้ย เมียกับลูกไม่ยอมขึ้นโมโห มึงว่ากูเมาขับรถไม่ได้ไงวะ ไม่คืนจะตบจะตีเมียขึ้นไป ไปถึงสี่แยกเปรี้ยงเดียวดีไม่ตายเจ็บกันหัวระนาว เห็นไหมไม่เมาหรอก ถ้าถามว่าเอามาขายนี่เขาห้ามแล้วเนี่ย แต่ละจังหวัดประกาศห้ามเหล้าแล้ว ถามว่าเหล้าเนี่ยใครก็ห้ามไว้ก่อนเนี่ยมึงสนใจไหมว่าอัลเลาะห์เขาห้ามไว้ก่อน ก็เพราะโควิดมาเนี่ยจะมาบอกว่าพระเจ้าโหดร้ายอยู่ดีๆมาทำคนไม่รู้เรื่องให้ต้องเจ็บต้องป่วย ชัยรอนตอบในเฟซ บอกว่ามนุษย์บนโลกเนี่ยมันสารเลวระยำแค่ไหนไปดูสิล่ะทั้งโกงทั้งกินทั้งคอร์รัปชันทั้งน้ำเมาทั้งโป๊เปลือยทั้งขับทั้งบาร์บอน สารพัดผิดเพศผิดประเวณีอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกนี้แล้วให้มนุษย์เชื่อฟังพระเจ้าแต่มึงไม่เชื่อ พระเจ้ามึงเอาไปเอาโควิดไปรู้สึกซะบ้าง ก็แค่นี้แหละ เนี่ยคัมภีร์อิสลามเขาสอนอย่างนี้ตราบใดที่ความชั่วบนโลกนี้มันมีเยอะแยะเนี่ย พระองค์จะสั่งสอนให้มีสำนึก เพราะโลกนี้เนี่ยมันไม่ได้จบคุณจะมาหวังอะไรกับโลกนี้หรอคุณจะสุขสบายขนาดไหนเดี๋ยวก็ตาย อัลลอฮ์เขาบอกว่าให้ทำความดีในโลกนี้แล้วก็เชื่อว่ามีโลกหน้าแล้วคุณเชื่อไหมล่ะ ไอ้กาเฟสไม่เท่าไหร่หรอก เราก็สอนมันไปอะนะ พยายามนั่งพิมพ์ไปบอกไปอะ ถ้าคุณไม่เชื่อมันก็เป็นสิทธิของคุณแต่คนเชื่อเขามี นะเพราะไม่เชื่อแบบนี้จะให้เชื่อแบบไหนเอาคุณลองบ้ามาที่จะให้เชื่อแบบไหน เสียดายที่คนมุสลิมเราไม่สนใจเนี่ยเสียดาย นะ ก็วันนี้วันศุกร์ไม่ต้องไปละหมาดแล้วไม่รู้อีกกี่ศุกร์ อ้าวแล้วไม่บาปเหรอ ก็ให้ละหมาดบ่ายที่บ้านเนี่ยบาปได้ไงนบีบอกไว้แล้ว ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนบีเขาบอกไว้แล้วอิสลามเขารอบคอบ มึงจะไม่ละหมาดวันศุกร์สัก10 ปีก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้าโรคมันยังมีอย่างนี้อยู่ นะ ยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มมันจะไปรวมมันได้ไงอ่ะ รัฐบาลเขาแก้ปัญหาบ้านนี้อยู่หลายคนจะจับแยกไปอยู่ที่นู่น ไม่งั้นโรคมันเพิ่ม เขาก็ไปทำที่ให้อยู่ไปกักตัวส่งอาหารให้กินมึงนอนอยู่เดียวๆใครลุกขึ้นออกมาจากขอบเขตจากเต็นท์มึงก็กระบองฟาดแบบอินเดียเอามานะ เขาไม่ให้ออกนอกบ้านออกมาโดนกระบองฟาดฟาดไปฟาดมาไม่ทำมาหากินอยู่ไม่ได้ ชาวบ้านมารุมตำรวจวิ่งหนีกันระนาวก็ถามว่าตำรวจเนี่ยมันมากกว่าประชาชนหรือประชาชนมันมากกว่าตำรวจ มึงเอาไม่อยู่หรอกอะไรกันแล้วแต่บนโลกเนี่ยกับมนุษย์เอาไม่อยู่หรอกเลือดมันนองเลือดอยู่แล้ว เพราะคนมันเคยอ่ะ เย็นๆกูได้สังสรรค์เฮฮาได้เมากันตามร้านในความสุขสุดยอดลูกเมียจะอดช่างแม่งก่อนเงินเดือนออกมาเมา อ่ะพอเขาห้ามไม่ให้เมาไม่อะไรโอ้โหเครียดอยู่ไม่ได้เหมือนกัน ก็นี่แหละมนุษย์นะ ก็ถามว่าใครใช้มึงกินตั้งแต่เล็กจนโตมันใครใช้ใครเขาบอก พ่อมึงสอนให้กินเหล้าก็เปล่าเพื่อนดิ คบเพื่อนไม่กินกระจอกว่าอะไรทำไมอย่าพูดแล้วพูดมาไอ้แช่ร้อนมันผ่านมาแล้วทั้งนั้นแหละ ก็ถึงว่าไงล่ะนะ ถ้าเราเริ่มต้นชีวิตที่ผิดมันก็ติดอยู่กับเรื่องชั่วช้า แต่เราเริ่มต้นโตมาละหมาดถึงเวลาละหมาดโลกนี้ทางผ่านฉันขอโลกหน้า มันก็ไม่ไปกินเหล้าไม่ไปเมากันหรอกโควิดมากูอยู่บ้านได้สบายยิ่งตอนนี้มี Wi-Fi ดีๆเล่นเนี่ยโอ้โห นะแชร์ Facebook เดี๋ยวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเอาไลน์ไปลงเฟซได้แล้ว บอกอาจารย์ทำไมวันนี้โพสต์เยอะจะบอกเน็ตผมมันแรง <laughs> บอกงี้เน็ตผมมันแรงอ่ะเตือนกันครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะซอบิฮิวะซัลลัม